ป๊อกมาร์กี้เคลียร์ปมหลังมีคนโยงว่าสามีฮิปฮอปซุกกิ๊กรับคู่ชีวิตไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ลั่นไม่ขอแก้ข่าวให้คนดูเอง มักเป็นคู่ที่ติดโผข่าวลืออยู่เสมอสำหรับมาร์กี้ราศรีและสามีอย่างป๊อกภัสสกรล่าสุดก็มีข่าวลือที่โยงมาหาทั้งคู่อีกแล้ว หลังมีข่าวอักษรย่อฮิปฮอปดัง โปรไฟล์ไม่ธรรมดา ภรรยาดีกรีนางเอก แต่ยังหาเวลามีกิ๊ก แต่สุดท้ายโดนจับได้ล่าสุดผู้สื่อข่าวนี่ก็ได้มีโอกาสเจอตัวทั้งคู่ ก็เลยได้ถือโอกาสเคลียร์เรื่องนี้ ทางเจ้าตัวจะว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
กี้ไม่จำเป็นต้องแก้อะไรนะ ใช่ มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เราไม่จำเป็นต้องพูดอะให้คนดูเขาดูเองดีกว่า
โอ้ลูกยังไม่
อืม
ลูกเด็กมากยังไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้น
ตอนนี้เขาเด็กเขาอาจจะแบบยังไม่ได้ดูไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าแบบโตขึ้นแล้วเขาอาจจะแบบมีเห็นมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเขาเรียกอะไรอะเขาก็ต้อง <tsk> คิดเองเป็นในระดับหนึ่งเราก็ต้องสอนลูกให้คิดเองเป็นในระดับหนึ่งด้วยแล้วก็เขาก็ต้องรู้ว่าพ่อเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าเรามีแบบความรู้สึกเคว้งไหมพี่
มีไหมเหรอจะบอกว่าไม่มีเลยมันก็อาจจะแบบไม่จริงนะอาจจะสตรอเบอรี่ไปนิดหนึ่งแต่ว่า แต่มันก็มาแล้วก็มันก็ผ่านไปอะค่ะ
เคยแบบจับเข่าคุยกันไหมคะพี่กี้ ว่าแบบมันมีข่าว
มีแต่จับมือคุยกันครับพี่
ไม่ถามให้พี่เขาว่าถามจริงๆไหมไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนจังเลยว้าว อะไรนะคะ
เราเคยเจอไหมแบบที่พี่ถามเอ้ยถามจริงๆไหมไม่จริงจริงอะไรอย่างเงี้ย
มีไหม ไม่ค่อย
พี่ไม่เคยถามอะไรแบบนี้เลย
ไม่ค่อยอะไม่ค่อย
คือเรามั่นใจใน
ไม่ใช่หรอกแค่ว่าบางอันมันแบบว่า
อ้าวไม่มั่นใจเหรอ
ไม่ใช่หรอกแค่แบบว่าบางอันมัน เหมือนมันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันไม่ได้ใกล้เคียงอะถ้ารู้อาจจะรู้ก่อนข่าว ไม่ต้องรอให้ถึงข่าว <chuckles>
ไม่ใช่ตรงว่าเขามีเจตนาไม่ดีกับครอบครัวเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาสร้างความอับอาย
เราไม่รู้เจตนาเราไม่สามารถบอกได้ว่าแบบเจตนาแบบ ของคนที่ให้ข่าวแบบเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขี้เกียจเอามานั่งคิดว่าเจตนาของใครแบบคืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อย <chuckles>
อย่างตัวพี่ป๊อกเองเนี่ยความแบบเป็นผู้ชายเนาะแบบว่าเราตั้งใจที่จะทำให้แบบภรรยาเราสบายใจยังไงบ้างเพราะว่าจริงเราไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าแบบเป็นความตั้งใจ
อ๋อผมว่าเราผมไม่ได้นึกพูดตรงๆไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลยครับแล้วก็อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็ ตารางงานทุกอย่างก็แชร์ด้วยกัน นอน4คนด้วยกันทุกวันมันก็ ไม่รู้จะคิดอะไรครับ
จริงๆคู่เราแบบว่าก็เป็นคู่ที่แบบว่าน่ารักเนาะมีคอนเทนต์ให้เราเห็นตลอดจริงๆมันมีเคล็ดลับในการดูแลกันมากเลย
เคล็ดลับในการดูแลกันไม่มีหรอกแหมมันไม่ได้ทุกอย่างมันไม่ได้สวยแบบว่าเหมือนแบบคือทุกคนก็มีทั้ง หัวเราะมีทั้งร้องไห้เนอะคู่เราก็เหมือนกันอ่ะมันก็มีทั้งยิ้มมีทั้งหัวเราะมีทั้งร้องไห้มันก็สลับสลับไปแบบเหมือนคู่ปกติทั่วไป เราไม่อยากให้คนคิดว่าแบบว่าโอ้โหแบบเห็นแล้วมีแต่เรื่องดีๆสวยทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันความจริงนะทุกคนมันก็ต้องมีแบบเรื่องที่ดีและไม่ดีผสมกันไปแต่ถามว่ากี้แบบมานั่งแบบร้องไห้คนเห็นไหมมันก็คงไม่แบบมาร้องไห้หรือพี่ป๊อกจะแบบว่ามาแบบอารมณ์เสียให้คนเห็นไหมรำคาญเมียอย่างเงี้ยมันก็คงไม่นึกออกนะมันแต่ถามว่าทุกคนมันมีเป็นปกติวันที่ทะเลาะกันก็มีวันนี้เพิ่งงอนกันไปนิดนึง
วันนี้ วันนี้ก่อนมาก็เขาเพิ่งงอนผมไป เพราะว่าผมดูซีรีส์แล้วไม่รอเขา
ดูซีรีส์แล้วไม่รอ
จะครบรอบแต่งงานอีกครั้งแล้วด้วย
ใช่พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้ครับครบรอบ6 ปี
ใช่
<laughs>
28
8ครับ
8ค่ะ8 ธันวาพรุ่งนี้
8 เป็นวันที่จดทะเบียนกัน
เตรียมหรือยัง
มีแผนยังไงไหมคะ
ไม่ได้เตรียม มันทำงานอ่ะปีนี้คือพี่ป๊อกไปทำงานคอนเสิร์ตต่างจังหวัดที่ทำงานกรุงเทพ
ครับ
อืมใช่
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาเผยแล้วค่ะว่า ไม่ขอแก้ข่าวแต่อย่างใดให้คนดูเนี่ยดูกันเอาเอง ของพฤติกรรมของทั้งคู่นั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านมาร์กี้เนี่ยก็เผยว่าไม่อยากแก้ข่าวเพราะว่าก็ไม่รู้เจตนาของคนปล่อยข่าวว่าเจตนามีอะไรกันแน่แล้วก็ไม่อยากคิดถึงเจตนาของคนปล่อยข่าวนั่นเองค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังรักกันดียังรักกันเหมือนเดิมนั่นเองค่ะแถมยังมีพยานรักของทั้งคู่อย่างลูกทั้งสองคนอีกด้วยงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยได้ออกมายืนยันสถานะและเป็นที่เรียบร้อยค่ะว่าไม่ได้ซุกกิ๊กอย่างแน่นอนไม่ใช่คนที่หลายคนเนี่ยโยงอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของหนุ่มป๊อกมาร์กี้กันด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ